สวัสดีครับ แนะนำมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คันนี้เป็น GPX Gentleman Racer สองร้อย ซี ซี ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เป็นรถมือเดียวครับ เดี๋ยวดูรถโดยรวมก่อนนะครับ คันนี้ เปลี่ยนเรือนไมล์มาใหม่นะครับ เรือนไมล์ของเดิมชำรุดครับ เปลี่ยนเรือนไมล์มาใหม่ใช้งานได้ตามปกตินะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เป็นรถมือเดียว ใช้งานไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีครับ คันนี้ตั้งราคาขายไว้เพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ครับ ลูกค้าต่างจังหวัดจะให้จัดส่งทางไปรษณีย์ยังไงมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ส่วนรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งครับ คลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่เข้ามาอีกครับ ขอบคุณครับ